กินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ กินข้าวนะคะคุณแม่ เออ เอา กิน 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 ข้าวกับฟ้ากับฮ้อง น้ำพริก เอาไหม น้ำพริก เอาไหมคะคุณแม่ เปิดไฟก่อนเด้อ มันมืด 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 อร่อย อร่อย ไข่ลูกเขย ไข่แม่เฒ่า ไข่แม่เฒ่า ไข่แม่เฒ่ามันเหี่ยว เฒ่าลูกเขยมันตึง ตึงอะ
เดี๋ยวยัง
นะ
ไหน เป็นไหน เป็นงงอยู่เนี่ย
เป็นปานไหน เดี๋ยวนี้งัวแต่ว่าเนี้ย กินก็อิ่ม เอามาก็อิ่ม บ่เอามาก็อิ่ม อย่าไปสนใจหยัง เขาบ่เอามาก็แล้วแต่จ้ะ นี่ได้ก็กินอันนั้นจ้ะ เดี๋ยวก็รวยแล้ว วันที่ 16 จะกินหยัง วันที่ 16 เนี่ย ลาบเหรอ ลาบไหมคะ น้ำพริก ลำ อันเนี้ยกินได้อีกวันหนึ่งหมดเนี่ยหาเด้อ
อันนั้นไม่แล้วนะเอาคว้างเลยนะไหนอ่ะ
ไหน
เลยมาเก่งอ่ะ
ขวางมันไหน
ได้ไม่อย่างนั้นคว้างมันคว้างเลย
ได้ไหมดู
เลยมาเก่งเนี่ยปุ่นนะ นะ
หัวเขาอ่ะ ไอ้ขวางลูกหัวมันแดงๆอ่ะ หัวมันทาสีแดง มันยังติดมือ
ไก่อะมันโตไป ใจการมันเจ้าบ่
วันในการอย่างวันเสาร์
เออ
คนไปข้างนอกพุ่นไปร้านข้างนอกไปกินของข้างนอก วันเสาร์มันจะเฮ็ดร้าน
เออแล้วก็
ที่ขับรถออกไปนั่นไปซื้อของ อืม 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 อร่อย ที่แม่กินข้าวกับหยัง ตอบละจะตอบว่าได ที่แม่กินข้าวกับหยัง
กับป้า
เออปลาบ้วงปลาบ้วงนี่เด้อ
ป้า
เดี๋ยวเขาจะมาถาม
อันนี้ป้าก็ดี
ปลาสลิด ปลาสลิด <laughs> ปลากระดี
ปลาสลิด
อันนี้อะไรเนี่ย น้ำพริกปลา จะได้มากินง่ายบ่เนาะ เวรปานไหนเป็นหนู อยู่ไหนก็บ่ฮู้อะ ตอนวันนี้วันเขาเก็บโต๊ะเก็บตังเนี่ย ก็ไปกินน่ะก็ลืมแล้วน่ะ
ไหน
กินเฮือนเนี่ย
เอาไปเก็บแล้วจ้า
เขายังกินกันอยู่
อ่ะ
เก็บ ส่วนเก็บก็เก็บ ส่วนนั่งกินก็นั่งกินอยู่หั่น อ้าว ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป พี่น้อง